เจ้าสาวตกลงกันในส่วนของสินสอดทองมั่นในการที่จะเริ่มต้นครองคู่ครองคู่ชีวิตของเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้ค่ะ
Music to parent to I mean to give to get married and to give the gift to the parent as well.
อีกสักครู่หนึ่งหลังจากการนับสินสอดทองมั่นทำพิธีเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นการทำบุญตักบาตรร่วมกันของเจ้าบ่าวเจ้าสาวและรับพรจากพระซึ่งถือเป็นสิริมงคลสำหรับการครองคู่ครอบ ยี่สิบ คู่ด้วยกันนะคะที่สมัครเข้ามาร่วมกิจกรรมการแต่งงานตามวัฒนธรรมไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งก็ดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการบอกต่อนะคะเทศบาลนครเชียวของเราได้จัดการแต่งงานตามวัฒนธรรมไทยอันดีในปีนี้นะคะ ซึ่งขณะนี้ค่ะขบวนขันหมากได้ขึ้นมาถึงพิธีการที่จะ คู่เอกนะคะคู่บ่าวสาวณเรือน
เครื่องบรรณาการต่างๆนะคะมาวางกันเต็มหน้าเขาเรียกว่าตรงหน้าของฝ่าย
ครับขณะนี้ ขบวนขันหมากนะครับได้เดินทาง แล้วก็เตรียมเรื่องของสินสอดทองมั่น ทางเฒ่าแก่นะครับกำลัง
ค่ะขณะนี้ จากฝ่ายเจ้าบ่าวก็กำลังเปิดในส่วนของสินสอดทองที่มาพร้อมกับ ขันหมาก ให้ ฝ่ายเจ้าสาวได้ชมค่ะ
And here now, ladies and gentlemen, uh, the, the groom has
ของฝ่ายเจ้าสาวอาจารย์
ไม่ได้ค่ะน้องยุ้ยคะเพราะว่าเราเป็นคน
เฒ่าแก่จะส่ง หมากนะครับ หมากเป็น
การเริ่มต้น
ให้ ฝ่ายเฒ่าแก่ฝ่ายหญิง นำเอาโชคเอาลาภมาสู่ครอบครัวใหม่ ไม่ทราบว่า ทางฝ่าย หญิงจะรังเกียจเดียดฉัน อย่างไรหรือไม่
ทุกประการ แต่ว่า เนี่ยก็ต้องขอตรวจดูก่อนนะคะว่าของที่เอามาเนี่ยเป็นไปตามที่เราได้ตกลงกันไว้หรือเปล่านะคะ
ตามที่ ได้เคยมาสู่ขอกันไว้ มี สินสอดทองมั่นแหวน ครบตามต้องการ ขอขอเชิญ สำรวจตรวจสอบดู
ตรวจดูว่าสินสอดทองมั่นต่างๆที่ได้ตกลงปรงใจกันไว้นั้นเป็นไปตามที่ได้กำหนดกฎเกณฑ์เขาไว้หรือไม่ ทางเจ้าภาพ รวมทั้งทางพ่อแก่ทางฝ่ายเจ้าสาวก็จะช่วยกันตรวจ ดูแลนะครับ
And here now, ladies and gentlemen, uh, the guardian of the groom will just check all the gift, all the tray, about all the gift that they would represent to.
ค่ะขณะนี้มีการแจกถุงเงินนะคะซึ่งจะนับสินสอดทองมั่นค่ะ เป็นการ ถือเป็นการนำสินน้ำใจหรือว่าเป็นการตอบแทนพระคุณค่าน้ำนมที่ทางเจ้าบ่าวมอบให้กับเจ้าสาว นับเงินบน
ต้องครบตามที่ตกลงกันไว้ครับ ขอให้เจ้าภาพฝ่ายหญิงได้ถามฝ่ายหญิงว่าจะตกลง ปรงเป็นทองแผ่นเดียวกับเจ้าบ่าวหรือไม่ครับ
ได้ตรวจดูแล้วนะคะเป็นไปตามข้อตกลงได้เตรียมมามอบให้กับเจ้าภาพฝ่ายเจ้าสาวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็อยากจะถามคุณพ่อคุณแม่ว่าเราตกลงไหมคะตกลง ตกลง
คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวนะครับ
ตกลง ตกลงนะคะ เป็นไปตามตกลงนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ตกลงเจ้าสาวก็ตกลงค่ะ
รับรู้รับทราบแล้วว่าเงินสินสอดที่ตกลงไว้
ว่า เป็นว่าฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ตกลงปรงใจที่จะเป็นทองขอเรียนเชิญญาติทั้งสองฝ่ายได้โรยถั่วโรยงาอวยพร ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะโดยที่สินสอดนะครับ
สำหรับเมล็ดถั่วงานะครับ
สิริมงคล
ที่ที่กล่าวมานี้ดอกไม่รู้โรยบานไม่รู้โรยก็หมายถึงว่าความรักขอให้ความรักนั้น
ค่ะ ความรัก จงงามเบ่งบานไม่โรยราค่ะ
เบ่งบาน ไม่โรยรา
And now, ladies and gentlemen, all the grooms and bride parents are pouring all the flowers which have a meaning in Thai as ดอกรัก as a lover flower, and also the บานไม่รู้โรย as to give them the love that will stay continue as forever.
ค่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาวขออภัยค่ะญาติผู้ผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาวก็จะได้ช่วยกันโรยถั่วโรยสินสอดทองมั่นค่ะ
And wish all the flowers and
กันไปพร้อมๆกันเลยครับ
สำหรับ คู่อื่นๆที่ได้เตรียมสินสอดนะครับเตรียมสินสอดมาตามห้อง คุณพ่อคุณแม่ของทางฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับได้ตกลงปรงใจและเจรจากันตอนนี้เลยนะครับ
And please may all the other brides and groom have the shutting and also open the tray of gift and also
เงินที่เป็นเงินสินสอดนะคะมอบให้กับผู้ใหญ่ให้เป็นผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ทางเจ้าสาวนี่ค่ะ หอบขึ้นบ่านะคะแบกเข้าเรือนค่ะ
เออก็แสดงอาการว่าหนักเหลือเกินเนื่องจากว่า
หนัก มากสินสอดเยอะแยะมากมายนะคะ
ทั้งเงินทั้งทองมากมายนะครับ ก็เป็นค่าน้ำนมเรียกค่าค่าน้ำนมนะครับเป็นความกตัญญูกตเวที
ค่ะ
And now the, the mother of the bride would just take the money and carry it on her shoulder. And that money is just for the mother loving of her.
ในเวลานี้เลยครับ
And please make the time of uh, putting the ring of uh, also brides and groom to, and to say that uh, they are just ready to be together already. And then after that, the parents of
ก่อนนะคะสมัยโบราณก็จะมีการยกพานธูปเทียนแพเข้าไปคลานหมอบกราบคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายซึ่งก็จะถือเป็นการฝากเนื้อฝากตัวเป็นการ
together as, uh, as a couple.
ในช่วงนี้นะคะก็จะมีแขกผู้มีเกียรติต่างๆร่วมให้พรและมัดให้สั่งสอนให้พรแก่คู่บ่าวสาวด้วยค่ะ
eight thirty-nine A M this morning.
ไปร่วมกันตักบาตรทำบุญถือเป็นการทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันของบ่าวสาวทั้ง
เตรียมให้ บริเวณข้างบนนี้เสร็จก่อนนะครับจึงขอนัดหมายว่าคู่กับ ขอให้ท่านลงจากเรือนแล้วเข้าไปอยู่บนเรือนเพื่อจะถ่ายภาพคู่กับท่านประธานและท่าน แขกผู้ใหญ่นะครับ บรรดาญาตินะครับหลังจากที่กราบ
พิพันธ์ชาวแพเพื่อที่จะร่วมพิธีสงฆ์ร่วมกับคู่บ่าวสาวค่ะ
And at about eight thirty-nine o'clock in the month, and also would like
ค่ะและการที่หญิงชายคู่หนึ่งจะมาเข้าพิธีมงคลสมรสและใช้ชีวิตคู่เป็นครอบครัวเดียวกันนั้น
คู่บ่าวสาวที่เสร็จภารกิจจากการถ่ายภาพแล้ว ให้ท่านมาเตรียมพร้อมที่จะ ไปประกอบพิธี ตักบาตรเลยนะครับ
ในการเรียงของขวัญให้กับสินทองนั้น
เมื่อยแล้ว
ช่วงต้น จะต้องคัดเลือก ใบหน้าด้วย
ครับขอเสียงปรบมือให้กับการแสดง